เจอปัญหาแบบนี้อยู่ไหม อยู่ดี ๆ ไฟดับทั้งบ้าน โทรหาช่างก็ไม่มาเสียที แอร์พังกลางคืนนอนไม่ได้ทั้งครอบครัว กล้องวงจรปิดติดตั้งเองแต่พอมีเหตุจริงใช้งานไม่ได้ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเก็บเงินยาก เหรียญปลอมเพียบ เก้าอี้นวด ตู้น้ำถูกงัดเสียหาย เสียรายได้ฟรีๆ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ช่างบอย ลำปาง ช่างตัวจริง ลงมือทำเองทุกงาน บริการครบวงจร เดินระบบไฟฟ้า บ้านอาคาร ติดตั้งซ่อมล้างแอร์ทุกขนาด จานดาวเทียม กล้องวงจรปิดพร้อมสอนใช้งาน เครื่องซักผ้า QR Code ตัดปัญหาเหรียญปลอม รายได้เข้าบัญชีทันที เก้าอี้นวด ตู้น้ำ QR Code ทนทานปลอดภัย การันตีด้วย วุฒิ ปวส. ไฟฟ้า ประสบการณ์จริง ทำเองทุกงาน ลูกค้าส่วนใหญ่บอกเหมือนกันว่า งานจบไว ไม่ดองงาน ประเมินฟรีก่อนทำ ราคาย่อมเยาไม่บานปลาย โทรหาเลยวันนี้ 092 491 3934 Line ID 092 767 6317